เนี่ยต้มแซ่บค่ะอร่อยอร่อยนะคะ มาทานกับลูกชายสองคนนะคะ ถัดมาก็เป็นนี่เลยค่ะ น้ำตกหมูนะคะ อันนี้ก็แซ่บแซ่บอีกด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ตำข้าวโพดค่ะ ใส่ไข่เค็มนะคะ อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บนะคะก็เอาข้าวเหนียวนี่ค่ะจิ้มกับน้ำโต๊ะเช่นเดิมนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ มาทานอาหารอีสานนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ลูกชายก็ชอบ พี่ไก่ฟ้าก็ชอบนะคะเนี่ยผักสดนะคะก็ให้มาถาดเล็กๆนะคะ จานเล็กๆนะคะ พี่ไก่ฟ้าก็กินกับข้าวเหนียวเนี่ยนะคะข้าวเหนียวจิ้มกับน้ำตกน้ำตกอร่อยมากเลยนะคะ ชอบมากเลยนะคะ แล้วก็สั่งอันนี้มานะคะก็ให้มาถาดเล็กๆนะคะ จานเล็กๆนะคะ พี่ไก่ฟ้าก็กินกับข้าวเหนียวเนี่ยนะคะข้าวเหนียวจิ้มกับร้อยอร่อยแล้วเนี่ยใส่อ่อนทอดนี่ก็อร่อยนะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มนะโอ้โหน้ำพริกศรีราชาเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ คู่กันเลยค่ะ เข้ากันมากเลยอร่อยฟ้านะคะ อาหารมื้อนี้แซ่บแซ่บจริง ๆเลยนะคะ เนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ กินไม่เบื่อค่ะ กินได้ทั้งปีค่ะ แบบนี้ค่ะ อร่อยมากนี่เลยค่ะ เอาข้าวเหนียวนั่นนะคะมาจิ้มกับน้ำตำข้าวโพดนี่แหละค่ะอร่อยอร่อยมากเลยนะคะเขาทำได้อร่อยมากไม่มีกลิ่นคาวไม่มีอะไรเลยนะคะ อาหารร้านนี้พี่ไก่กินประจำนะคะ เป็นอาหารอีสานรสเด็ดรสเด็ดมากเลยนะคะนะ ส้มตำข้าวโพดนี่แหละค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ทอดไส้อ่อนใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมเจียวโรยมานะ ส้มตำข้าวโพดนี่แหละค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ทอดไส้อ่อนใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมเจียวโรยมาค่ะเนี่ยต้มแซ่บค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ มาทานกับลูกชายสองคนนะคะ ถัดมาก็เป็นนี่เลยค่ะ น้ำตกหมูนะคะ อันนี้ก็แซ่บแซ่บอีกข้าวเหนียวจิ้มไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ อร่อยอร่อยแล้วเนี่ยใส่อ่อนทอดนี่ก็อร่อยนะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มนะโอ้โหน้ำพริกศรีราชาเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ คู่กันเลยค่ะ เข้ากันมากเลยอร่อยค่ะเนี่ยต้มแซ่บค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ มาทานกับลูกชายสองคนนะคะ ถัดมาก็เป็นนี่เลยค่ะ น้ำตกหมูนะคะ อันนี้ก็แซ่บแซ่บอีกร้อยอร่อยแล้วเนี่ยใส่อ่อนทอดนี่ก็อร่อยนะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มนะโอ้โหน้ำพริกศรีราชาเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ คู่กันเลยค่ะ เข้ากันมากเลยอร่อยค่ะเนี่ยต้มแซ่บค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ มาทานกับลูกชายสองคนนะคะ ถัดมาก็เป็นนี่เลยค่ะ น้ำตกหมูนะคะ อันนี้ก็แซ่บแซ่บอีกนะคะก็ให้มาถาดเล็กๆนะคะ จานเล็กๆนะคะ ไก่ฟ้าก็กินกับข้าวเหนียวเนี่ยนะคะข้าวเหนียวจิ้มกับอร่อยอร่อยนะคะเนี่ย นี่เลยนะคะ อันเนี้ยพี่ไก่ฟ้าชอบกินมากเลยนะคะตำข้าวโพดเนี่ยค่ะเขาใส่ไข่เค็มด้วยสั่งเข้าไปนะคะแล้วก็อร่อยนะคะเนี่ยชอบมากเลยนี่เลยนะคะอร่อยอร่อยค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะเข้ามารับชมคลิปของพี่ไก่ร้อยอร่อยมากเลยนะคะเขาทำได้อร่อยมากไม่มีกลิ่นคาวไม่มีอะไรเลยนะคะอาหารร้านที่พี่ไก่กินประจำนะคะเป็นอาหารอีสานรสเด็ดรสเด็ดมากเลยนะคะเนี่ยต้มแซ่บค่ะอร่อยอร่อยนะคะมาทานกับลูกชาย2คนนะคะถัดมาก็เป็นนี่เลยค่ะน้ำตกหมูนะคะอันนี้ก็แซ่บแซ่บอีกข้าวเหนียวจิ้มไปนะคะขอบคุณมากนะคะทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะ ฟ้านะคะอาหารมื้อนี้แซ่บแซ่บจริงๆเลยนะคะเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ กินไม่เบื่อค่ะกินได้ทั้งปีค่ะแบบนี้ค่ะอร่อยมากนี่เลยค่ะเอาฟ้านะคะอาหารมื้อนี้แซ่บแซ่บจริงๆเลยนะคะเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ กินไม่เบื่อค่ะกินได้ทั้งปีค่ะแบบนี้ค่ะอร่อยมากนี่เลยค่ะเอาอร่อยอร่อยนะคะเนี่ยชอบมากเลยนี่เลยนะคะอร่อยอร่อยค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะเข้ามารับชมคลิปของพี่ไก่ข้าวเหนียวจิ้มไปนะคะขอบคุณมากนะคะทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะ อร่อยมากเลยนะคะเขาทำได้อร่อยมากไม่มีกลิ่นคาวไม่มีอะไรเลยนะคะอาหารร้านที่พี่ไก่กินประจำนะคะเป็นอาหารอีสานรสเด็ดรสเด็ดมากเลยนะคะเอาเขาให้มาถาดเล็กๆนะคะจานเล็กๆนะคะ ไก่ฟ้าก็กินกับข้าวเหนียวเนี่ยนะคะข้าวเหนียวจิ้มกับโอ้ยอร่อยนะคะเนี่ยชอบมากเลยนี่เลยนะคะอร่อยอร่อยค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะเข้ามารับชมคลิปของพี่ไก่ด้วยนะคะนี่เลยนะคะ ตำข้าวโพดค่ะใส่ไข่เค็มนะคะอร่อยอร่อยแซ่บแซ่บนะคะก็เอาข้าวเหนียวนี่ค่ะจิ้มกับน้ำโต๊ะเหนียวจิ้มไปนะคะขอบคุณมากนะคะทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะ เขาให้มาถาดเล็กๆนะคะจานเล็กๆนะคะ ไก่ฟ้าก็กินกับข้าวเหนียวเนี่ยนะคะข้าวเหนียวจิ้มกับก็ เอาข้าวเหนียวนั่นนะคะมาจิ้มกับน้ำตำข้าวโพดนี่แหละค่ะฟ้านะคะอาหารมื้อนี้แซ่บแซ่บจริงๆเลยนะคะเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ กินไม่เบื่อค่ะกินได้ทั้งปีค่ะแบบนี้ค่ะอร่อยมากนี่เลยค่ะเอาฟ้านะคะอาหารมื้อนี้แซ่บแซ่บจริงๆเลยนะคะเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ กินไม่เบื่อค่ะกินได้ทั้งปีค่ะแบบนี้ค่ะอร่อยมากนี่เลยค่ะเอาข้าวเหนียวนั่นนะคะมาจิ้มกับน้ำตำข้าวโพดนี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ อาหารมื้อเย็นนะคะ เมื่อวานนะคะ เพื่อนๆ ลูกชายรับมาทานนะส้มตำข้าวโพดนี่แหละค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะทอดไส้อ่อนใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมเจียวโรยมาเช่นเดิมนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ มาทานอาหารอีสานนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ลูกชายก็ชอบ พี่ไก่ฟ้าก็ชอบนะคะ เนี่ยผักสดนะส้มตำข้าวโพดนี่แหละค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะทอดไส้อ่อนใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมเจียวโรยมาเอาข้าวเหนียวจิ้มไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ ด้วยนะคะนี่เลยนะคะตำข้าวโพดค่ะ ใส่ไข่เค็มนะคะ อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บนะคะก็เอาข้าวเหนียวนี่ค่ะจิ้มกับน้ำโต๊ะอร่อยอร่อยมากเลยนะคะเขาทำได้อร่อยมากไม่มีกลิ่นคาวไม่มีอะไรเลยนะคะ อาหารร้านที่พี่ไก่กินประจำนะคะ เป็นอาหารอีสานรสเด็ดรสเด็ดมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ อาหารมื้อเย็นนะคะ เมื่อวานนะคะ เพื่อนๆ ลูกชายรับมาทานนะส้มตำข้าวโพดนี่แหละค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะทอดไส้อ่อนใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมเจียวโรยมาอร่อยอร่อยนะคะ เนี่ยชอบมากเลยนี่เลยนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ เข้ามารับชมคลิปของพี่ไก่ค่ะเนี่ยต้มแซ่บค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ มาทานกับลูกชาย2คนนะคะ ถัดมาก็เป็นนี่เลยค่ะ น้ำตกหมูนะคะ อันนี้ก็แซ่บแซ่บอีกอร่อยอร่อยนะคะเนี่ยนี่เลยนะคะ อันเนี้ยพี่ไก่ฟ้าชอบกินมากเลยนะคะตำข้าวโพดเนี่ยค่ะเขาใส่ไข่เค็มด้วยสั่งเข้าไปนะคะแล้วอร่อยอร่อยมากเลยนะคะเขาทำได้อร่อยมากไม่มีกลิ่นคาวไม่มีอะไรเลยนะคะ อาหารร้านที่พี่ไก่กินประจำนะคะ เป็นอาหารอีสานรสเด็ดรสเด็ดมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ อาหารมื้อเย็นนะคะ เมื่อวานนะคะ เพื่อนๆ ลูกชายรับมาทานนะส้มตำข้าวโพดนี่แหละค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะทอดไส้อ่อนใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมเจียวโรยมาเอานะคะเขาให้มาถาดเล็กๆนะคะ จานเล็กๆนะคะพี่ไก่ฟ้าก็กินกับข้าวเหนียวเนี่ยนะคะข้าวเหนียวจิ้มกับก็เอาข้าวเหนียวนั่นนะคะ มาจิ้มกับน้ำตำข้าวโพดนี่แหละค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ เนี่ยชอบมากเลยนี่เลยนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ เข้ามารับชมคลิปของพี่ไก่น้ำตกค่ะน้ำตกอร่อยมากเลยนะคะ ชอบมากเลยนะคะ แล้วก็สั่งอันนี้มาเหนียวจิ้มไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะเหนียวจิ้มไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ เหนียวจิ้มไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ นะคะก็ให้มาถาดเล็กๆนะคะ จานเล็กๆนะคะ พี่ไก่ฟ้าก็กินกับข้าวเหนียวเนี่ยนะคะข้าวเหนียวจิ้มกับเช่นเดิมนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ มาทานอาหารอีสานนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ลูกชายก็ชอบ พี่ไก่ฟ้าก็ชอบนะคะ เนี่ยผักสดฟ้านะคะ อาหารมื้อนี้แซ่บแซ่บจริง ๆ เลยนะคะ เนี่ยอร่อยมากเลยนะคะกินไม่เบื่อค่ะ กินได้ทั้งปีค่ะ แบบนี้ค่ะ อร่อยมากนี่เลยค่ะ เอาค่ะนะ ส้มตำข้าวโพดนี่แหละค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ทอดไส้อ่อนใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมเจียวโรยมาเอาค่ะเนี่ยต้มแซ่บค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ มาทานกับลูกชาย2คนนะคะ ถัดมาก็เป็นนี่เลยค่ะ น้ำตกหมูนะคะ อันนี้ก็แซ่บแซ่บอีกค่ะนะ ส้มตำข้าวโพดนี่แหละค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ทอดไส้อ่อนใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมเจียวโรยมาเอานะคะก็ให้มาถาดเล็กๆนะคะ จานเล็กๆ